อันนี้3คืนแล้วนะคะนี่ เดี๋ยว แต่ว่า <laughs> มาดามก็กินตั้งแต่คืนแรกแล้วนะคะ ไม่ได้กินตั้งแต่คืนแรกนะคะ มาดามทำตอนเช้านะคะ แล้วก็ กินเที่ยงเลยนะคะ เพราะว่ามาดามอยากกินมากนี่ นี่นะคะ อร่อยอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะข้าวหมาก3วันนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดามจะทวนให้ฟังนะคะ มาค่ะ เราจะมาทำกันนะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมากกินกันนะคะ นี่นะคะ มาดามใช้ยีสต์ตัวนี้นะคะ เนี่ย คือมาดามไม่มียีสต์ข้าวหมากนะคะ มาดามใช้ตัวนี้นะคะ ยีสต์ซองแดง ข้าวเหนียวมาดามเพิ่งจะนึ่งสุกนะคะโอ้ ส่วนนี้จะอยู่ที่ มาดามจะใช้2ช้อนชานะคะ น้ำอยู่ที่360นะคะ คราวนี้ข้าวเหนียวเรามันร้อน เราก็จะใช้น้ำธรรมดานะคะ จริงๆแล้วเขาต้องใช้น้ำอุ่นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลไปที่ 2 3 4 5แล้วใส่น้ำตาลไปที่6ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำไปที่250 80 60มา250 125โอ้ มาดามใส่ผิดนะคะ มาดามใส่ผิดไป80นะคะ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้นะคะ แล้วก็ หมักไว้3วันนะคะ ปล่อยไว้3วันค่อยกินได้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะ นี่เราทำเมื่อเช้านี่นะคะ นี่เราทำเมื่อเช้า เมื่อเช้าเราดูไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยง และอากาศมันร้อนมากเลย เราเปิดชิมตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ นี่แฟนชิมเมื่อกี้นี้ เหลืออันนี้ เราก็จะกินนะคะ อันนี้มาดามใส่น้ำแข็งไปนะคะนี่ อร่อยมาก แค่วันครึ่งเองนะคะ หาฝาอีกฝาก่อน อันนี้2คืนแล้วนะคะ2คืนอร่อยมาก สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ นี่ นี่นะคะ 3คืนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นข้าวหมากวันที่3แล้วนะคะ มาดามก็ชิม อันนี้น้ำไม่น้อยนะคะ น้ำมันไม่ได้เยอะ เพราะว่ามาดามเอาเข้าตู้เย็นไปตั้งแต่ มาดามหมักไว้ข้างนอก1คืนนะคะ ปล่อยไว้ข้างนอก1คืน พอวันที่2มาดามก็เอาเข้าตู้เย็นแล้ว เพราะว่ามาดามอยากกินเย็นๆนะคะ อยากกินเย็นๆ แต่ถ้าใครหมักไว้ข้างนอก3วันนะคะ น้ำมันก็จะเยอะขึ้น และมันก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดามจะมาทวนให้ฟังนะคะ นี่ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปงวดที่แล้วนะคะ เพราะงวดที่แล้วมาดามไม่ได้ผสม มาดามจะบอกให้ฟังนะคะ ถ้าใครชอบสูตรเข้มข้นนะคะ นี่ มาดามวางไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบสูตร ถ้าใครชอบแบบว่าเข้มข้นเข้มข้นเลยนะคะ กินแล้วแบบ หูแดง แก้มแดง ท้องร้อน อะไรประมาณนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบ soft ๆแบบที่คนแก่กินนะคะ สูตรนี้นะคะ ที่เราเคยกินสมัยเด็กๆ กินกับข้าวหลาม กินกับข้าวหลามตัดนะคะ เนี่ยที่คนแก่พายเรือมาขาย แล้วก็มีข้าวหลามตัดอันละสลึงวางไว้นะคะ สูตรนี้นะคะ คือกินได้ไม่เมานะคะ เด็กเด็กก็กินได้ไม่เมา แต่สูตรนี้เหมาะสำหรับ ผู้ใหญ่ที่ชอบกินแล้วเมา แก้มแดงอ่องต่อง หูแดงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ แต่ว่าสองสูตรนี้ก็ร้อนท้องเหมือนกันนะคะ โอเค เราจะมาพูดให้ฟังนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ ข้าวเหนียว1ถ้วยก่อนนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวก่อนนึ่ง1ถ้วย ต่อยีสต์1ช้อนชาครึ่งนะคะ น้ำตาล4ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำอุ่นอยู่ที่180 ml นะคะ เอาไว้ข้างนอกนะคะ3วัน ส่วนสูตรอันนี้ของมาดามนะคะ ข้าวเหนียว500 ml นะคะ ก่อนนึ่งนะคะ ก่อนนึ่ง500 ml ยีสต์2ช้อนชานะคะ น้ำตาล6ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนน้ำมาดามใส่น้ำผิดนะคะ 455 ml ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากกินข้าวหมากแล้วก็ไม่มีแป้งข้าวหมากนะคะ ลองไปทำกันดูให้ทำน้อยๆก่อนนะคะ ให้ทำน้อยๆก่อน ทดลองจากสูตรนี้ก่อนนะคะ สูตรเนี้ยข้าวเหนียว1ถ้วย ยีสต์1ช้อน น้ำตาล3ช้อน แล้วก็น้ำก็หารครึ่งไปนะคะ ไปลองดูนะคะ อยากให้ลองมากเลย ให้ลองสูตรอ่อนๆก่อน ลองสัก1แก้วก่อน เอ้ยงวดนี้เราไม่ชอบเลย มันยังไม่เมา เราก็เพิ่มยีสต์ไปนะคะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ ยีสต์แค่นี้สูงสุดพอแล้วกำลังดีนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเมานะ นี่แค่นี้พอแล้ว ส่วนน้ำตาลใครชอบหวานมาดามแนะนำว่าให้ใส่4ช้อนนะคะสำหรับคนที่ชอบหวาน แต่คนที่ชอบแบบ หวานน้อยๆไม่หวานมากแต่ก็หวานนะคะ แนะนำให้ใส่แค่3ช้อนนะคะ ก็แนะนำให้ใส่สูตรนี้นะคะ นี่ ส่วนน้ำก็ใส่สูตรนี้ก็ได้ ใส่สูตรนี้ก็ได้ ใส่สูตรนี้ก็ได้ ใส่ได้หมดนะคะ เพราะมาดามก็ทำทั้ง2สูตรแล้ว นี่ อันนี้นะคะนี่ ถ้ามาดามกินก็มาดามก็ติดลมนะคะ กินก็อยากกินให้หมดเลย อร่อยมากนะคะ แต่มาดามชอบแบบชอบ กินแล้วเมาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้มาดามก็ทดลองนะคะ ทดลองใส่ยีสต์แค่นี้ โอเคค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะนี่ มาดามใช้ยีสต์ตัวนี้นะคะนี่ ยีสต์แองเจิลนะคะ 2 in 1 นะคะ นี่